ชาชม
ย มากเลย
ชาชมเป็นไร
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เอาหรือเปล่าชาชมตอนนี้
ไม่เมา
มันเรียงค่ะมันเรียงหนึ่งสองสามเลยอ่ะ
ไม่เคยเมาอยู่แล้ว
เอาตรงปะตอนเนี้ยหน้าตอนเนี้ยหน้าพลอยเมากว่าชาชมอีก
เฮ้ย พูดเหมือนเดิมเนี่ย
เออ
<laughs>
หนูเหนื่อยมากเลยเนี่ย
หน้าพลอยโคตรแดง
อะไรทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถามหนูก่อนถ้าเกิดหนูเมาพี่จะได้ไม่คุยเรื่องนี้ไงเพราะว่าเดี๋ยวหนูด่าพี่ไงแต่ว่าถ้าเกิดหนูไม่เมาอ่ะพี่ได้คิดคอนเทนต์มาเสนอ
หนูไม่เมาหนูไม่เมาหนูไม่เมา
ชาชมชาชมบอกก่อนด่าเลยพี่นิกกี้อยากรู้เร็วๆเร็ว
อ๋อ
อะไรนะ
เมื่อวานเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น
หนูไม่ได้ด่าหนูแซวเล่นโห
อ่ะแล้วพี่นิกกี้มาพูดด่าโหถอนคำพูดเลย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ชวนทำรายการไงพี่อ่ะอยากให้คนแบบเลิกเจ้าชู้ไง
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าคนแบบเขาบอกว่าดูช่องพี่แล้วก็แบบว่าอยากเจ้าชู้เยอะอะไรเงี้ยพี่ก็เลยจะทำรายการแบบสอนให้คนแบบ
อืม
เลิกเจ้าชู้แล้วก็คิดว่าการที่มีแฟนคนเดียวอะมันดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ เอาดีดี
ครับแล้วแล้วในในในนักแสดงมีกี่คนครับพี่
ชมชมว่าไงชม
นักแสดงมีกี่คนครับ
เอาดีดี
อ้าวพลอยพลอยหายไปไหนเนี่ย
นักแสดง นักแสดงก็คือมีถ้าตอนนี้ก็คือที่เข้ามาไลฟ์อยู่ก็มีจีนวยมีชาชมมีพลอยแล้วก็มีพี่เดี๋ยวขาดอีกคนนึงเดี๋ยวเปิด cast ก็ได้อีกคนนึงเขาเรียกว่าเป็นคนสุดท้องต้องมา cast หน่อยว่าพี่ๆสามคนชอบไหม
อืม
ก็คือ ชาชมรู้จักองค์ดำไหมคะ
อ่า
องค์ดำที่องค์ดำที่มีเมียแปดคนอะแต่ว่าอันเนี้ยองค์แดงก็เลยมีแค่สี่ ใช่ปะองค์แดงหรือองค์ดำ ตอบน้องหน่อยเร็วๆจะเป็นองค์แดงหรือองค์ดำ
เราไม่มีคูณไปเลยอ่ะเราไม่มีแบบ แปดแปดสิบหกอะไรเงี้ยไปเลยอ่ะ
พี่นิกกี้เป็นองค์แดงหรือองค์ดำเร็ว
เอาสี่ก่อนเอาสี่
อะไรนะ
ๆเป็นองค์แดงหรือองค์ดำ
ไม่ไม่กล้าพูดเดี๋ยวจะชม องค์ลงกลัวเพราะว่าเมื่อวานแบบ
หนูบอกว่าหนูแซวเล่นพี่
องค์ลงเลยอ่ะ
ชาชม
พี่รีบไปดูการ์ตูนเลยอ่ะ
หนู หนูแซวเล่นตอนนั้นอ่ะ
ผมไม่เล่นเจ็บไร้เลย เอฟ ซี ถาม เอฟ ซี ดูว่า
เมื่อวานหนักเลยอ่ะ
บ้า ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าน้องถ้าน้องอยากทำจริงๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองทำสักสอง อี พี นะถ้ามัน work ก็อันนั่นแต่ว่าแต่ละ อี พี มันต้องมีข้อคิดให้คนดูไงว่าแบบว่ามันไม่ดีเห็นเปล่า
อันนี้คือทำเป็นแบบละครคุณธรรมอะไรเงี้ยหรอ
เป็นเหมือนละครแล้วก็กึ่งรายการเนี่ยต้องมีบทหน่อยแบบวาง character ไง
ต้องมีประโยชน์ให้คนดูด้วยแบบ
แต่แต่เดี๋ยวจะต้องให้คนดูมาเลือกว่าใครจะเป็นแบบว่า number one number two number three number four อะไรเงี้ย
โห
สนองนี้ป่ะชาชมว่าชาชมว่าไงสนองนี้ป่ะ
เฮ้ยพลอยพลอยหนู พลอยหนูหนูเป็น น้องเล็กน่าจะดีกว่าเพราะว่าหนูเงียบ
หนูทำหนูตามไม่ทันอ่ะนั่งฟัง
เออดีกว่าดีกว่าเป็นน้องดีกว่า
เอ็นดูพลอย
หนูตามไม่ทัน
<laughs> พลอยสู้
หนูพยายามฟังอยู่นะ
ๆพลอยสู้ๆเว้ยสู้เขา
เห็นไหม FC เขาอยากดูเห็นไหมเดี๋ยวหรือว่าเปิดโหวตเลยว่าเดี๋ยวเปิดโหวตเลยว่าใคร number one number two number three เดี๋ยว num เดี๋ยว number four ทำรายการ cast เลย
อ๋อก็คือจะทำเลยใช่ไหมรายการนี้คิดแล้วทำเลยเหรอ
ที่เราทำเลยแต่ว่าเป็นพิธีกรจริงจังนะคือ เป็นแบบทำงานนะรับค่าตัวนะเป็นเงินเดือน
อ่าได้
อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละรายการ on ปีหน้าเลยเริ่มต้นปีหน้ารายการโลกสี่ใบมาเลย
เนี่ยพี่นิกกี้หนูเรียนจบหนูไม่มีงานทำเนี่ย
อะไรนะโลกสี่ใบเหรอ
โลกสี่ใบเลย
โลกสี่ใบ
พูดแล้วไม่มีใครฟังอ่ะพอเงียบก็ไม่มีใครให้หนูพูดโอ๊ย
ต้องนั่งเขียนบทก่อน ต้องนั่งเขียนบทแล้วบอกพี่วลิศนั่งเขียนบทก่อน
เขียนบทเขียนบทเลย
อีกคนนึงใครอ่ะ
เปิด cast อีกคนเปิด cast เปิด cast
เอาไอบีมา cast ด้วยนะชม
ใครนะ
บีมบีม
เออพี่บีมมาดิคนที่สี่อ่ะ
เออเอาบีมมา cast
ไม่ไม่ไม่คนคนที่สี่ต้องต้อง เปิด cast ก่อนเปิด cast แล้วก็เดี๋ยวต้องถามว่าเอาไงน้องชอบไหมน้องว่าไงน้องรับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ถึงจะเข้าแบบไอ้นี่ได้เหรอเข้าแก๊งได้อย่างงี้เหรอ
เพราะว่าเดี๋ยว ใช่ต้องเข้าแก๊งไง
อ๋อ
ไอเนยไม่เอาครับไอเนยไม่เอาครับหลายคนพิมพ์มาบอกเนยไม่เอาครับเนยไม่เอา
อย่าอย่าไม่แน่เลยครับอย่าไม่แน่เลยไอ้ไอ้เนย
ไม่เอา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 เนยเนยอย่าพิมพ์ชื่อตัวเองไม่เอา
ก่อน
อย่าบูลลี่เนยคืออย่างนี้ชม <coughs> พี่นิกกี้อะเขาจะทำรายการนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะแบบว่า
สอนคน
เออเนี่ยเดี๋ยวจะพาแบบเมียสี่คนไปเที่ยวต่างประเทศ
อ่า
เออไปประเทศไหนดีอะไรอย่างเงี้ยพี่นิกกี้เขาเสนออินเดียมาแต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยหน่วยหน่วยเสนอเวียดนามเพราะว่าหน่วยอยากเป็นวัยรุ่นดานังอยากไปลองไปเที่ยวเวียดนาม แต่ว่าให้พี่นิกกี้พาเมียสี่คนไป
อ๋อ
หนูเสนอประเทศ
เดี๋ยวเมียที่สี่ไปหา cast แถวๆนั้นก็ได้มั้ง
เออใช่ถ้า
ไม่แต่อินเดียตอนนี้กระแสกำลังมาแล้วพี่นิกกี้
พูดแล้วไม่มีใครฟังมีใครได้ยินเสียงหนูปะเนี่ย
กระแสตอนนี้กำลังมาเลยนะอินเดีย
มีใครได้ยินเสียงหนูปะ ต้องท้อละ
ได้ยิน ได้ยินได้ยิน
เอ้ยอย่าอย่า
พูด
พี่
อย่าอย่า
ก็ไม่มีใครฟังอ่ะ
พี่พี่พี่ขำอะไรกันพี่พี่ขำอะไรกันเป็นไรพี่พี่ขำอะไรเนี่ย
ไม่หนูพูดแล้วไม่มีใครฟังหนูอ่ะ
อย่า อย่าอย่าอย่า
อยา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 
อย่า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 
ยา
อย่าอย่า
โอเคค่ะอืมโอเคพี่นิกกี้อยากไปประเทศอะไรเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวให้แอนนี่ดีกว่าให้ FC ถามคำถามดีกว่าแล้วก็ ให้พูดชื่อใครคนนั้น พูดดีกว่าถ้าผมไม่พูดชื่อจีนวยคือคุณไม่มีสิทธิ์พูดนะครับจีนวยครับเพราะผมรู้รู้รู้สึกว่าคุณพูดเก่งไปแล้ววันนี้พูดเยอะไปแล้ว
ได้ครับอ่า
โอเคโอเค
อ้าวใครอยากทำคำถามอะไรถามมานะครับเดี๋ยวผมจะเรียกชื่อนะครับผมเป็นประธานสภานะครับผมเรียกชื่อแล้วก็แต่ละคนก็ตอบนะครับ
อ่า
I take โทเวล
คำถามมาครับคำถามมาครับ
คำถามมาครับคำถามมาครับ เฮ้ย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 กูอยากเห็นหน้า FC กูอ่ะมี FC กูอะทำ TikTok ชื่อจอมปีศาจแล้วก็คนดูเขาเยอะมากเลยอยากเห็นหน้าเขาอะ
เขาอยู่เปล่า
ขอ กดเชิญเขาอยู่เขาดูอยู่
จริงเหรอ
พี่เชิญเขาดิ
รับรับเชิญเชิญดีกว่า ชื่อจอมปีศาจเนี่ย
เคยนะหนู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 เข้าไปส่องอยู่
ใช่ใช่ผมผมเห็นแล้ว ยอด ยอดวิวเยอะมาก
เยอะเลยเนี่ยกดเชิญไปแล้วอยากเห็นหน้าอยู่อยากรู้ว่าผู้ชายผู้หญิง
ใช่เข้ามาหน่อยครับพี่เข้ามาหน่อยครับติดตาม
พี่ครับเชิญเข้ามาหน่อยนะครับเพราะว่าจำได้ว่าพี่ทำ TikTok ก่อนผมอีกมั้ง
เหมือนเหมือนเขาบอกว่าเขาหยุดทำไปพักนึงแล้วก็มาทำใหม่แล้วตอนเนี้ย
ใส่หูฟังก่อนได้ไหม
ลงไปแล้วนะครับขึ้นหน่อยนะครับ
เขาไม่เข้าเลยเขายังไม่เข้าเลย
เขา ไม่เปิดตัวมา
เออเขาไม่เข้าอ่ะ
ชาชมอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไม่บอก
ชาชมไปเที่ยวเหรอ
ไหนดูดิข้างหลังมันเป็นยังไง
ชาชมตาแดงๆนะครับ
จอมปีศาจบอกไม่ดวกครับไม่ดวกครับ
อ๋อไม่ดูอ่ะ ไม่ดูครับแสดงว่าผู้ชายแน่เลย
ไม่ดวกครับ
เนี่ย
หนูกำลังนี่อยู่อ่านเม้นต์ <laughs> ไม่ได้เป็นไรอ่ะ
พลอยพูดหน่อยพลอย
ไม่หนูไม่รู้จะพูดอะไรมันแทรกไม่ได้
เอาเนี่ยพูดมาแล้ว
โอเคคำถามมาแล้วนะครับ คำถามมาแล้วนะครับคุณผู้หญิงครับ มีใครเคยแอบชอบผมไหมครับ จี
อ่า
ใครถามอ่ะ
นวยก่อนครับคนแรกครับคุณจีนวยครับ
ใครถาม
เนี่ยมีคนถามเนี่ย
นี่ไอ้นี่คุณ โจ
จริงเหรอ
ธีรยุทธคุณธีรยุทธครับ
อ่าคุณจีนวยตอบก่อนครับคนแรกครับ
ตอบว่ามันถามว่า
ผู้
น้องหินทวนหน่อยทวนหน่อยคำถาม
ผู้หญิงครับสามคนนี้เคยแอบชอบนิกกี้ไหมครับ
คุณจีนวยก็ตอบก่อนครับ
ครับผม
หมายถึงว่าให้หนูตอบเหรอ
เอ้าก็คุณนายคุณบีหนึ่งตอบครับ
อ่าคุณมีหนึ่งครับ
ตอบว่าเคยแอบชอบพี่นิกกี้ไหมเหรอ
เรียกชื่อใครครับ ใช่ครับ
เคยค่ะ
ฮะ
เคยสมัยม สี่ ค่ะ
อ๋อมสี่ เพราะว่าสมัยมสี่เคยมาถ่ายรูปด้วยกัน
ใช่เคยไปขอพี่นิกกี้ถ่ายรูปเพราะว่าตอนนั้นปลื้มๆแบบที่แบบเป็นดารามาถ่ายมาถ่ายรายการที่โรงเรียนเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคจบไปนะครับคนที่หนึ่งจบไปนะครับ คุณเอ่อคุณพลอยครับคุณเคยไหมครับ
เอ้ยค่ะ
ตอนไหนครับ โอ้โหกูกูเหมือนคนหล่อมากเลยมึงเนี่ยไอ้เหี้ยถามผู้หญิง
ตอนนี้ ต่อไปพลอยสู้
อะไรนะ
ตอนไหนครับคุณพลอยครับคุณตอบครับ
ตอนไหนหรอ
เอาคุณชอบตอนไหนครับ
ตอนเที่ยงคืนสิบเก้า
ฮะ
ตอนเที่ยงคืนสิบเก้า
ตอนเที่ยงคืนสิบเก้าตอนไหนตอนนี้เหรอ
ตอน
เป็นเรื่องละ
เป็นเรื่องแล้ว
โอเคพลอย number one เลยแซงจีนวยกลับไปก่อนลงไปจีนวยลงไป
ๆพลอย
จีนวยลงไปนะจี
ครับ
โอ้
นวย
ย พลอยเอาเรื่องนะ
คุณมีสามครับคุณมีสาม
โอเคตาคุณชาชมนะครับ คุณชาชมครับคุณเคยหรือเปล่าครับ
หนูไม่เคยแอบชอบพี่เลยอยู่แล้ว
<laughs>
อันอันนี้คือตอบแบบหน้าเมาเมาอะ
ใช่เพราะว่า ก็กินอยู่หลุนร้านเหล้าไง
เออชมชมเมา
โอเคอันนี้ไปทางอันนี้ไปทางแบบเมานะครับโอเคอยู่ครับ
ชม ชม
ครับมาครับ
โอเคจบนะครับคำถาม
ไม่เคยชอบไงเพราะว่าชอบอยู่แล้วไง
คำถามต่อไปเม้นได้ครับ
อ๋อไม่เคยแอบ
นี่ไม่เคยชอบแต่ชอบอยู่แล้วโอเคกลายเป็นตอนนี้พลอยเบอร์หนึ่งชาชมเบอร์สองนะครับจีนวยเบอร์สามนะครับจีนวย จีนวยเบอร์สาม
โอเค
จีนวยเบอร์สามนะครับ
ขอเป็นเบอร์สี่ได้ไหมอ่ะอยากอยากโดนแคส
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหนูเดี๋ยวพี่แคสหนูเองเอาเอ่อ
อะไรอ่ะ
คำถามแล้วคำถามมีคำถามอยู่ไหมครับ
มีไหมครับคำถามมีอีกไหมครับ
ตอนแรกบอกว่าจะให้สาวๆมาแคส
ไม่ได้ไม่ได้เบอร์สี่ต้องเป็นคนที่ยังไม่เคยเจอแล้วก็แบบว่ากับให้มันแนะนำตัวต่อหน้าพี่ๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วรายการเนี้ยผู้หญิงด่าพี่ยับเชื่อดิ
หนูว่าด่าพวกหนูด้วยเอาดีๆเผลอๆอ่ะ
ไม่ด่ามันเป็นบทเป็นบทละคร
หมด
เดี๋ยว
อ๋อ
ละครครับ
ก่อน
โอเคเป็นบทเป็นบท
หมดละคร
เดี๋ยวก่อนก่อนเริ่มรายการจะมีชื่อมีชื่อนักแสดงแบบเบอร์หนึ่งนำแสดงโดยอะไรเงี้ย
ตอนนี้ กำลังไล่ดูคอมเมนต์นะครับ
แสดงหนังแบบไหนอ่ะ
มาแล้วครับผู้บริหารนะครับ อี เอ Sport นะครับพี่ต่ออยู่นะครับพี่ต่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยพี่ต่อสวัสดีค่ะ
ผู้บริหาร อีเอ Sport นะครับคุณต่อนะครับ
พี่ต่อสวัสดีค่ะ
ผู้บริหาร อี เอ Sport Thailand นะครับคุณต่ออยู่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่ต่อครับฝากงานให้น้องๆหน่อยนะครับพี่ต่อทุกคนเลยนะครับพี่ นะจ๊ะพี่ต่อจ๋า
อุ๊ยอ้อนจังอ่ะ
แล้วเดี๋ยวรายการโลกสี่ใบนะครับสนับสนุนโดยเกม เอฟ ซี Mobile นะครับ
พี่ไปยัดเยียดใส่เขาปะเนี่ยเขายังไม่รู้เรื่อง
รายการโลกสี่ใบนะครับ
ลูกค้าแล้วครับตอนนี้
อะไรเลย
เฮ้ยเมาอ่ะ
ลูกค้าแล้วครับ
ฮะ
มีลูกค้าแล้ว
เมาแล้วเหรอ
เขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย อยู่ดีไปบอกพี่
ไม่เมาไม่เอา
พี่ต่อพี่ต่อหนีไป
ใครอยากถามอะไร ถามมาได้นะครับ
ถามคำถามมาได้นะครับเดี๋ยวคำถามเดี๋ยวน้องหินจะเป็นคนเลือกเองเดี๋ยวไลฟ์อีกห้านาทีนะเดี๋ยวพี่ไปละ
ได้
ทำงานนะพวกเนี้ย
ตอนนี้
เอาน้องหินเลือกคำถามมา
ไล่คำถามอยู่นะครับ
นี่ไงเจอคำถามแล้วเนี่ย เนี่ยแต่นิกกี้ชอบใครเนี่ยคนที่ไม่มีรูปดิ
คำถามว่าอะไรครับ ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยไหนอะ
แต่แต่ที่เห็นไงทำไมเห็นไม่เห็นวะ
ไหนวะ
เนี่ยจะได้จะได้แฟร์ๆเนี่ยถามพี่นิกกี้
ไปนะ
นี่ไง
เขาเขาถามว่าอ่า
คาร์ลอส
ให้พวกคุณทายอายุวันเกิดของพี่นิกกี้ครับ
ยี่ห้ามีนา
รู้เปล่าครับ
มั้ง
อ๋อจีนวยรู้เหรอ
ก็ยี่สิบห้าไม่ใช่หรอยี่สิบห้ามีนา
อ๋อ
ถูก
โอเคมีคนถามเยอะว่าชอบใครสุด
ไม่ได้อยู่
มีคนตอบเยอะ
อ๋อนี่ไงนายน้อยชอบใครที่สุดสามคนนี้
คนละแบบคนละแบบชอบทุกคนคนละแบบ
โอ้โหคำตอบ
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีชอบใครสุดเพราะแต่ละคนเขาน่ารักกันทุกคนเขาน่ารักกันคนละแบบ
อืม
ใช่ไหมล่ะแบบจีนวยน้องก็น่ารักแบบแต่เขาก็จะแบบว่ากวนๆหน่อยไงเขาก็น่าน่ารัก
โอ้ยตอบแบบแบบไม่อยากตอบอะตอบแบบ
กวน
ก็น่ารัก
ๆไม่ใช่ไม่ใช่พูดจริงคน
เขาตอบไปแล้วครับตอบไปแล้วครับคำถามอื่นครับมาครับคำถามอื่นนะครับ
คนถามเยอะนะครับ
ดูอ่านไม่ทันวะ
เออมีคนบอกหนูหน้าเหมือนพี่ด้วย
เฮ้ยไอ้ไอ้น้องบ่าวถามคำถามที่กูไม่อ่านละเยอะ
โอ้เยอะมากนี่ผมเลื่อนไม่ทันเลย
คำตอบคนเจ้าชู้อ๋อ
เห็นไหมกลายเป็นคนเจ้าชู้กลายเป็นคนมีลายซะ เห็นปะ
อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นเป็นการแสดงอยู่นะครับ
เห็นไหมชีวิตจริงไม่มีจีบน้องสักคนนึง พอในไลฟ์ปุ๊บคนถามคนเจ้าชู้อีกแล้ว
นิกกี้เขารับจบอยู่แล้วแต่จริงๆเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นค่ะตัวจริงเขาเรียบร้อย ตัวจริงเขาจะเป็น feel แบบว่าขี้อายเขินๆอะไรเงี้ยพูดน้อยๆอะไรเงี้ยตัวจริงนะ แต่เวลาไลฟ์เวลาอย่างเงี้ยเขาจะแบบเป็นอีกคนนึง
ขอขอคำถามที่ยาวๆหน่อยครับไม่มีใครถามมาเลยครับ มีแต่หัวเราะมาอย่างเดียวครับ
เออมีคนบอกว่าน้องชาชมดื่มในไลฟ์ได้นะครับเข้าใจว่ากำลังติดลม
ไม่ได้อะมันอยู่ในร้านไง
อ๋อนี่ไง
อบอบ
เดี๋ยวมันโดนแบน
อ๋อชาชมไปเที่ยวเหรอ
ไปเที่ยวค่ะ
ที่ไหนน้อง
ไทยพี่โอก้าเคยไปไหม
โอ้โหไม่ธรรมดาเที่ยวทองหล่อด้วย
มันไม่มีอะไรทำอ่ะ
ซอยหนึ่งไงซอยหนึ่ง
เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลย
เออซอยหนึ่ง
บายบอยแล้วอ่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อน
อ่าใช่หรือเปล่า
เมื่อก่อนจ้า
อ่าเขาบอกว่าให้พี่บอกคุณสมบัติของโนซีหน่อยครับ
อ๋อคุณสมบัติที่จะพอจะ cast ได้เหรอ
อ่าน้องจีนวยบอกหน่อยว่าคนที่จะมา
ใช่ใช่
cast วันนี้นิกกี้ปากเบี้ยวใช่ปากเบี้ยวไม่สบายไงเป็น Bell's palsy นะจีนวยครับถ้าเกิดเบอร์สี่ที่จะมา cast นี่ต้องเป็นยังไงครับคุณเลือกเลยครับ
ถามคนอื่นบ้างดิ <laughs> หนูคิดไม่ออก
คุณก่อนเลยครับคนแรกครับคุณจีนวยครับ
ตอบทีละคนเลยครับ
คุณสมบัติเหรอ ก็พี่นิกกี้ชอบประมาณไหนอะพี่นิกกี้อยากได้แบบไหนก็บอกมาเดี๋ยวหนูจะได้
ไม่ไม่ต้องต้องความคิดเราไว้ต้องความคิดเราเสนอมา
คิดเราเหรอ
ใช่เสนอมาคนละหนึ่งอย่างครับ
พี่นิกกี้เขาน่าจะชอบคนแบบ อ่อนๆปะ
อืม
ชอบคนอ่อนๆหมวยๆอะไรอย่างเงี้ยปะ
อ่าอ่าต่อไปคุณพลอยครับคุณพลอยครับ
แบบนี้ค่ะ
อ่ะคุณพลอยเลยดีกว่า
คุณพลอยอะไรครับ
อะไรอ่ะไม่รู้ว่า
เอา character ของคนที่สี่ต้องเป็นยังไงครับ
เขาบอกว่าคนต่างประเทศเหรอ
เออไปเบอร์สามมาดีกว่าชาชมเลย
สามครับ
อ่านเมนป่ะอ่าน
เบอร์
เบอร์
เมน
สามเบอร์
สามครับเบอร์
ดูตาม
สามเลย
สามครับ
เมนป่ะหนูไม่ได้พูดเลยเนี่ยโอ๊ย
นะเบอร์สามครับ
เบอร์สามเลยครับ
อื
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ม
เบอร์สามครับ
อีกคนนึงเอาแบบเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเลยอ่ะ
อ่าโอเคเบอร์สาม
เรียบร้อยนะ
ยังเมาอยู่นะครับเบอร์สามยังเมาอยู่
ยังเมาอยู่นะ
ไม่
คิดไม่ทันเหรอเราอะ
ก็ถูกแล้วน้องชมก็พูดถูกแล้ว
ทำไงอะอยู่ข้างนอกอะทำไมอะไรกันตอนนี้ล่ะ
เขาบอกว่าแบบคนที่สี่ก็เป็นแบบเป็น feel เรียบร้อยไปเลยแบบ
เออเรียบร้อยไปเลยไงก็แบบ
เออ
ฉีกกับฉีกไปเลยเรียบร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อเออแต่เรียบร้อยเขาก็คงไม่มารายการเนี้ยนะ
แม่บ้านเนี่ยแม่บ้านไม่เหลือนะพี่
อ๋อเออโอเค
<laughs>
ได้ได้
เดี๋ยว
และกี่โมงแล้วเดี๋ยวอีกสองนาทีไปละ
ได้ครับพี่
ไปดีกว่า
อาชาชมค่ะ มีคนบอกว่า
เฮ้ยอยากแซวดีมันเมาอยู่ทำไงอะ
ชม
แล้วเดี๋ยวทำอะไรพรุ่งนี้จีนวยพลอยชาชมทำอะไรพรุ่งนี้
นี้ไปรีวิว
โอ้มีรีวิวทุกวันเลยเหรอ โอ้ไม่ธรรมดาว่ะน้องพลอยทำอะไรอ่ะ
ความรักปริญญาแล้วก็เดี๋ยวไปพัทยาต่อ
ปล่อยน้อง น้องอยู่
โอ้ย
โอ้ย
เบอร์หนึ่งเลยนี่แซงเลยนี่เราแรงดีชอบ
ไปพัทยาด้วย
แสดงว่าเราไปเป็นแคดดี้หรือเปล่า
แล้วชาชมทำทำอะไรน้องพวกนี้
ไม่รู้นะไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ
พรุ่งนี้มีแค่ต่อยมวยแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
อืม
โอ้ยต่อยมวยด้วย เดี๋ยวนี้เขาแบบ
ใช่
ต่อยมวยต่อยอะไรแล้วเดี๋ยวนี้ต้องระวังแล้ว
เก่งอะเดี๋ยวนะ
ต่อยมวยอะ
ให้น้องชมเขาเจอแบบผู้ชายมุ่งเยอะ
มุกเอ้ยน้องมุกวรนิตน้องมุกดูอยู่นะครับน้องมุกวรนิตครับสวัสดีครับน้องมุก
สวัสดีครับพี่มุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มุกนะครับพี่มุกพี่มุกน่าจะโตกว่าน้องๆมั้ง
มุกพี่มุกสนใจมาแคสไหมคะเป็น number four
มุกยี่สิบห้า แล้วมั้ง น้องมุก ออกไปแล้วมั้งไปแล้ว
ชวนพี่มุกมา cast เป็น number เป็น number four ดิ
ได้โอเคได้จะน้องๆมาแซวเรื่องเฉยๆนะตอนแรกกะว่ามาฟังบอดี้สแลมเนี่ย
หายเศร้ายังหายเศร้ายัง
ไม่เศร้าเลยน้องพลอยชอบฟังเพลงไงพี่
เออมีคนมีคนมีคนบอกว่าพี่นิกกี้เศร้าอ่ะมีคนมาบอกพี่
ไม่เศร้าไม่เศร้าชอบชอบฟังบอดี้สแลมเวลาดื่มนะแล้วชอบฟังพี่ตูน
โอ้
มันได้อารมณ์ดีเพลง
อืมได้อารมณ์ดี
ตูนอะไรพูดไปดิตูนอะไรพูดไปดิ
ฮะ
ตูนบอดี้สแลม
ไม่เอาไม่พูดแล้วเพราะเมื่อกี้ ติ๊กต็อก เตือนแล้ว
ตูนบริบักตูนบริบัก
โอเคได้เด็กๆขอบคุณนะจ๊ะอุตส่าห์เข้ามาคุยกัน
ไม่ขายแล้วของอ่ะตอนแรกเห็นขายของ
ฮะไม่ได้ขายของตอนแรกคิดว่ามีตะกร้าไง ดูไม่เป็นไงพี่ไม่รู้มีตะกร้าหรือไม่มี
พี่ต้อง กด พี่ต้องกดเอ่อเลือกตะกร้าด้วยตอนไว้อะ
ได้นะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวขอนอนก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานเช้านะครับ
ได้ครับพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบายทุกคนแล้วเดี๋ยวน้องหินไล่ไล่ต่อไปเนี่ย
ครับ เอ่อ อะไรดีไหมอะเอฟไม่ไม่มีใครอยู่แล้วไงเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวลงแล้ว
เออไปพักผ่อนกันแล้ว
เนาะโอเคได้พี่ต่อดูอยู่พี่ต่อเข้าบ้าพี่ต่อ พี่ต่อหางานให้น้องๆหน่อยสิ
พี่ต่อยังอยู่เหรอ
ยังอยู่พี่ต่อยังดูอยู่พี่ต่อหางานให้น้องๆหน่อยสิพี่ต่อ
แกบอก แกบอกว่าไม่ไม่
เข้าปะไม่เข้า
ไม่ไม่เขาหมายถึงไม่ไม่อะไรไม่รู้
พี่ต่อเขาดูอยู่หางานอ๋อเดี๋ยวเจอกันวันที่สิบสามไงโอเค
อ๋อเจอกันที่
หางานให้ดิพี่ต่อหางานรีวิวให้น้องๆหน่อยนะจ๊ะ ไม่เข้าไม่เข้าแสดงว่าอยู่บ้านอยู่บ้าน
<laughs>
โอเคบ๊ายบายนะเนี่ยพี่ต่อบอกจัดไปโอเคทุกคนบ๊ายบายนะจ๊ะ
ครับ
อะไรค่ะ
นะครับ
บายค่ะบ๊ายบาย
จ้าสวัสดี
ครับ
ทุกคน
จ้า
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
รอนะรอนะรายการอ่ะ
โอเคเดี๋ยวทำเลยทำเลยเดี๋ยวเริ่มถ่ายถ่ายปลายปีนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวออนปีหน้าเนาะ
โอเค
โอเคจ้าบ๊ายบาย
นะครับ
จ้าจ้า
บ๊ายบายค่ะ